มาเลยครับเพื่อนๆสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ MG ห้า หนึ่งจุดห้า X Sunroof ตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด มือเดียวป้ายแดงไมล์ หมื่นห้าพัน กว่ากิโล สภาพนางฟ้าเหมือนป้ายแดงชัดๆเลยเพื่อนๆ โอ้โหครับวันนี้เปิดราคาประหยัดเงินในกระเป๋าใครที่อยากไปป้ายแดงไปได้เลยครับ แต่ตัวนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ ประหยัดเงินไปเยอะเลยนะครับ ตัวท็อปสุดอยู่ หกแสน ปลาย ประหยัดเงินไปเยอะไหมครับเพื่อนๆ ลองตัดสินใจดูครับ คันนี้ไมล์ หมื่นห้าพัน กิโล ไมล์แท้ครับ รถศูนย์ mg ครับ เข้าทุกระยะครับ สวยๆ มือเดียวป้ายแดงคันนี้เลย สีเหลืองยอดนิยมเลยนะเพื่อนๆ ดูดีมีสไตล์ คันนี้ต้องรีบจับจองแล้วครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มๆเลยเพื่อนๆ ถ้าเราไปออกป้ายแดงเราต้องมีเงินดาวน์เป็นแสนกันเพื่อนๆ ถึงจะได้งวดแบบนี้ คันนี้มาเลยครับ ผ่อนเบาๆ สบายๆ เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทกันเลยทีเดียว ซื้อสด สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไม่บวก Vat ไม่ต้องจ่ายอะไรอีกแล้ว บัตรประชาชนใบเดียวขับกลับบ้าน รถจอดอยู่รามอินทราใครจองคันนี้ สามพัน บาทเท่านั้นเอง หรือนัดหมายดูที่รถที่ร้านได้เลย สวยๆ ลงตัว ลงที่ช่องเราแล้ว ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า